จะซื้อที่ดินนสสามก
ครับ
นะคะ
ครับ
ที่ซ้ายขวาหลังเนี่ยเป็นโฉนดที่ดินนะคะเหลือแค่แปลงเราที่ยังเป็นนสสามกอยู่ค่ะอาจารย์ เจ้าของไม่ได้ไปดูที่นานแล้วมีคนเอารถนะคะไปจอดเต็มพื้นที่เลยแบบนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วจะมีปัญหาในการออกโฉนดไหมคะหรือว่าเป็นกังวลเรื่องปรปักษ์เนี้ยค่ะ
มันจะไม่มีสิทธิ์เหลือมาขายให้เรา เจ้าของเดิมยังมีสิทธิ์อยู่ไหม
ค่ะ
อ้าวนสสามชื่อเขาอาจารย์ทำไมพูดอย่างนั้นนสสามคุณรู้ไหมเขาครอบครองแค่ปีเดียวนะถ้าเขาครอบครองเป็นของตัวเองอ่ะโดยสงบและเปิดเผยครอบครองอย่างเจ้าของอ่ะ สิทธิ์มันกระโดดไปหาคนคนที่ครอบครองแล้วที่คุณมีมาเซมาถามนี่เป็นประโยชน์มากนะเจ้าของที่ไม่ได้ไปดูนานแล้วและเป็นนสสามถ้าคุณซื้อนะแล้วไอ้คนที่เอารถไปจอดเนี่ยมันอ้างว่าเป็นที่มันอ่ะอันเนี้ย
อ่า อยู่กันหนึ่งปีแล้ว
อันเนี้ยคุณถูกรางวัลเลย
ค่ะ
อาจจะเสียเงินฟรี
อ่า
นะครับแล้วเป็นคดีความอาจารย์ยังไม่ได้สรุปว่ามีปัญหานะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีปัญหาแล้วมีปัญหาเรื่องเขาแย่งที่ดินแปลงนี้โดยการ แย่งการครอบครองเป็นนสสามเขาเรียกแย่งการครอบครองมันปีเดียวถ้าเขาแย่งการครอบครองเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ที่
อืม